<laughs> ทำอะไร ทำอะไร ลงไปใส่
ห้ามไปอยู่นั่นเลย
โอ้ แช่น้ำนะครับ อ่างน้ำส่วนตัว อืมอืม อืม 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 อืมอย่างนี้ครับ
โอ้ยาอินเหรอ
เขามาจากไหน
หืม
ทางเปล่ามาจากไหน
ข้างเราก็นั่นเนี่ย
เห็นมันร่านผ่านอยู่
เออ
เคยเอามัน
โอ้มันเนี่ย
ทำอะไร
ตากแดดนู่นเลยพอเลยนะตัวเดียวนี่
เขาทำอะไร
อ้วน ผมกินยานี่เลย
เขาไว้ติดยาทำอะไร
เอากินยานั้น
ให้งัวเนาะ
ที่กันทากนี่เลย
<laughs> นี่ไม่ฉีดยา
อืม สร้างเปล่าที่ว่าเลยมันตกรุ่น
เขาไปทำให้นูได้เดือนนั้นนั่น
อืม
กลุ่มต้นไม้ก่อน
อืม
เกี่ยวกับลูกกำลังคณาเนาะ
ลุยครับ
แต่ว่าตกมาตีบเลยหนูกินยอดเปล่าเลย
ห้ามมันละ ไปในเรื่องไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ ยาบหน้าก่อน
อืมไป
ให้ปัดมาแล้วเดี๋ยว มาทีบ
เดี๋ยวเปล่าเปล่านี่กูยี่แม่มัน นี่ดูโค้งนี่ดูโค้ง
นี่แมวออกเลยหรอเปล่ามัน มาติดทำไมเปล่า
ติดหลังขันถกเก็ตเอวรอบ
ถอออกมา
ถกช่วยแม่มันละ
เลย กีดไอ้บุ้มชนเนี่ยเดี๋ยวเตก
อะไร
เปล่า โอ้ย หูลึกกูนะ นุ่มแม่งพี่ คบหัวมาเลย
โยกต้นปอตรงนั้น
ตรงไหน
ตาดู
ขึ้นมา
ที่ตั้งหน้ามันตาดิ มันถึงในดินเลย
นี่นะ
ตาดูไปเลยตานี่ ตานั้น
นี่
เออลูกในดินนะ แต่มันไม่เกี่ยวขนาดตาย
ตายเนาะ ใช่เลย
รากขึ้นไปเลย
กล้าได้เลยเนาะ ได้เลย วัดมา เร็ว บด มา บด คุณพ่อ พ่อไม่ ลูกติด เราได้มั้งเรียกเลยที่นี่ฟอง ไป นั่งก็ไปลา
มันเป็นบ่อที่เราเป็นเบียร์
ที่ไหน
ลังมัน
เป็นหนามนองอยู่ หนามนองอก นี่ก็ได้เอาขวดนี่